ติดตามการรายงานข่าวจากสำนักข่าวไทยได้
จ๋าเอ้ยจ๋า จ๋าจ้า
បងអើយបងប្រុសឮសំឡេងបងប្រុសនាងសុំចរៀងផងបងអើយបងប្រុសឮសំឡេងបងប្រុសនាងសុំចរៀងផងបើតែនោះបងអើយមិនទាំងឆ្លងរវងនើបងនឹងប៉ះតមកកណាលកមក
ฮะ ตาย เหลือตังเลยสักบาทเด้อ ซื้อหวยมีตังอยู่500เข้าตลาด
នាងនឹងបសំទូតតនុ
เหลืออยู่เหรียญเดียวเนี่ย ซื้ออะไรได้เนี่ย1 เหรียญเนี่ย หวยหมดเลยหิวข้าวก็ เห็นกล้วยทอดอยากจะกินกล้วยทอดก็กินไม่ได้เมื่อกี้นี่เพราะว่าหมดแล้ว
បងអើយ
ดูอันนี้เจ๊
រវងនើបង
ได้อะไรมั่งปะ
អយទីស៊ី
623 623 632 362เนี่ย เท่านี้ กระเป๋าก็ ทุบทุนสร้างแล้วเนี่ย